สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมาดามแจ๋วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็พามาย่างออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะออกกำลังกายเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งเว้านั่งจา ไปนำพร้อมเนาะมาย่าง ย่างสูดอากาศเนาะพี่น้องเนาะเปลี่ยนบรรยากาศเนาะขับแต่รถไปทำงาน นั่งเว้าแต่ในรถเนาะมื้อนี้ก็สิย่างเว้าแล้วกันเนาะก็สิสั้นๆในจักหน่อยเนาะค่ะเนาะทนเบิ่งทนฟังไปเด้อ ก็สิมารับเว้าชีวิตให้ฟังนี่ล่ะพี่น้องจ๋าจาก EP ที่แล้วเนาะ มันคือสั่นแท้ละบัดนี้ อันขนาดเป็นย่างออกกำลังกายพี่น้องหน้าเขายังจัดเต็มเด้อพี่น้อง ค่าพ่อผู้บ่าวเนาะข้างทางเนาะมันโค้งสุดท้ายแล้วหาไปสักก่อนพี่น้องข้ามได้อีกจักสองคน <laughs> ว่าไปเนาะมาดามแจ๋วก็ได้เนาะ ค่าพ่อผู้บ่าวแล้วเนาะผู้บ่าวก็จัดสัตว์ บุ่มแถวนี้หล่นแล้วเนาะนี่เนาะป้าแถวนี้ <laughs> ว่าไป ค่อยก็ได้ โอ้ยเมื่อย ย่างไปนำเว้าไปนำย่างมาได้กิโลหนึงเลยเด้อพี่น้องนี่เนาะย่างออกจากบ้านมาได้ประมาณสักกิโลหนึงแล้วค่ะ ค่ะมื้อนี้มาดามแจ๋วก็สิมาเว้าเรื่องราวชีวิตของเจ้าของตั้งแต่ EP ที่แล้วเนาะ EP ที่แล้วเฮาก็ได้เว้าถึงเรื่องราวของมาดามแจ๋วก่อนสิมาอยู่ต่างประเทศเนาะไปเฮ็ดแนวใดจังได้ผัวฝรั่งเนาะเฮาก็เว้าไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ย้อนรอยไปในจักหน่อยว่าก่อนสิมาอยู่นี่เนาะมาดามแจ๋วก็ได้แต่งงานออกเฮือนออกซ่านไปตอนอายุ14 15 ปีเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายบัตรประชาชนนั่นล่ะ ก็ด้วยความจำเป็นด้วยความที่ได้เว้าไปในคลิปที่แล้วเนาะค่ะเนาะก็ออกจากบ้านมาก็ตั้งแต่พุ่นเนาะค่ะ พอมาฮอด พอมาพ้อฝรั่งมา หนีนำผู้บ่าวฝรั่งมาอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะก็มาอยู่เมืองสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะ มาฮอดได้2-3 เดือน2 เดือนพี่น้อง2 เดือนเนาะ บ่ได้พอ3 เดือนซ้ำ เพิ่นก็ขอมาดามแจ๋วแต่งงานเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันใกล้สิเดือนหน้ามาดามแจ๋วได้แค่3 เดือนเนาะ เพิ่นก็สิ ฝรั่งที่เอามาน่ะ เพิ่นก็ มาดามแจ๋วก็ต้องกลับบ้านเพิ่นก็บ่ทันอยากให้มาดามแจ๋วกลับเนาะ เพิ่นก็ขอมาดามแจ๋วแต่งงานอยู่ต่างประเทศเพราะว่ามันต้องใส่ใบเนาะพี่น้องเนาะ มันต้องใส่ใบใส่เอกสารเพื่อที่อยู่ ในประเทศสวิตนี่เนาะ ท่องเที่ยวมันก็ได้แค่3 เดือนเนาะค่ะช่วงนั้น อาจารย์เพิ่นก็ขอมาดามแจ๋วแต่งงานมาดามแจ๋วก็มันได้มาแล้วก็อยู่ต่อเนาะพี่น้องเนาะก็ลำบากแน่การเริ่มต้นชีวิตก็ลำบากในจักหน่อยเพราะว่า ตอนนั้นเพิ่นก็แฟนเพิ่นก็บ่ทันได้ทำงานเนาะเพิ่นตกงานอยู่ แล้วมาดามแจ๋วก็บ่ทันได้ภาษาก็บ่ทันเก่งเนาะ แม่แฟนเพิ่นก็เลยไปฝากมาดามแจ๋วไว้ ฝากทำงานบ้านนี่แหละพี่น้องจ๋า เนาะค่ะเนาะ ฝาก ทำงานบ้านเลี้ยงลูกให้เขาเจ้าเด็กน้อย3 คนเนาะเพิ่นก็ตั้งเงินเดือนให้ตอนนั้นมาดามแจ๋วก็ได้ เงินเดือน บ่ชู หมาน่าฮักบ่พี่น้อง ตอนนั้นมาดามแจ๋วก็ได้เงินเดือน 1,106 1,600 บาท เอ้ย 600 แฟรงก์สวิสเนาะ 4-5 หมื่นนั่นล่ะพี่น้องประมาณนั่นล่ะ ก็ได้เงินเดือนประมาณนั้นแล้วบัดตานี้ ก็ทำงานมากะปกติล่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็เว้าถึงย้อนไปแหน่จักหน่อยเพราะว่า อันแฟนเนาะแต่งงานกันแล้ว บัดตานี้ก็ส่งมาดามแจ๋วไปทำงานเพิ่นก็บ่ทันได้ทำงานเนาะ ก็อยู่บ้านพ่อแม่เนาะค่ะเนาะ บัดตานี้มาดามแจ๋วก็ต้องเป็นคนไปทำงานพี่น้องได้เงินมาได้ทองมาเพิ่นก็เอาไปเบิดพี่น้องจ๋า ก็บ่เบิดดอกจาก 1,600 ก็เอาไปแค่300 1,300 บาทเพิ่นก็เอาไป300แฟรงก์สวิสเพิ่นก็เอาไป ข้อยก็อยากทำงานข้อยก็อยากได้เงินข้อยก็อยากส่งไปให้พ่อแม่ซอยพ่อแม่ข้อยทางบ้านเนาะ ยึดเอาเบิดมันก็เลยเกิดการ ระหองระแหงกันเนาะ ก็นั่นล่ะค่ะมันก็เป็นที่เริ่มต้นมาว่ามัน ว่าเพิ่นขี้เหนียวขี้ถี่เนาะค่ะเนาะ ขี้ถี่แฮงหลายว่าซั่นว่า ก็เกิดการทะเลาะกันทุกเดือนทุกเดือนเนาะ ทุกสิ้นเดือนมาก็สิมีการทะเลาะกันแล้วล่ะเนาะ แล้วก็ข้าวของอยู่ร้านไทยร้านเอเชียเนาะอาหารไทย มะละกงมะละกออิหยังอะที่มันเป็นของไทยเราอยากกินนี่ก็บ่ค่อยได้กินพี่น้องเพิ่นบ่พาไปซื้อเนาะค่ะเนาะ มาดามแจ๋วก็บ่ได้รู้จักอิหยังหลาย ชีวิตก็คืออยู่หั้นล่ะค่ะบ้านอยู่ที่ทำงานบ้านอยู่ที่ทำงานเนาะค่ะเนาะพอวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์หยุดบ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะเขาเจ้าให้หยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ มาดามแจ๋วก็ เลาะหาหมู่หางานอดิเรกเฮ็ดหางาน รับจ้าง ให้แม่หาให้ให้แม่เพิ่นหาให้ เฮ็ดทำความสะอาดอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิดทุกอย่างเพื่อสิให้ได้เงินเพิ่มขึ้นเพื่อสิได้ให้ส่งให้พ่อให้แม่ต่อไปจั่งซี้นะ มาดามแจ๋วก็เฮ็ดแบบนี้ ก็ระหองระแหงกันกับแฟนเนาะค่ะตลอดอันเสื้อผ้าหน้าแพรเราก็ยังเด็กน้อยอยู่เราก็อยากซื้อเนาะอยากไปช้อปปิ้งได้เงินมานี่ก็บ่ให้ใส่เอาของเก่าน้องมาให้ใส่พี่น้องเอ้ยมีแต่โตใหญ่ๆฝรั่งก็ได้เนาะเราละโตส่ำกะปอมนี่ โอ้ นั่นล่ะค่ะมันก็เลยเกิดการระหองระแหงกันแต่ว่าพ่อกับแม่เขาเจ้าก็ดีนำมาดามแจ๋วอยู่ ฟ้าวเว้าหลายย้านเวลามันล่วงเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ให้เบิ่งบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศได้จักหน่อยเนาะข้างหลังเขาเจ้าก็ไถกลบดินเนาะสิปลูกนั่นปลูกนี่ เบิ่งมาดามแจ๋วไปนำหรือสิบ่เบิ่งมาดามแจ๋วกลับกล้องเว้าไปนำจั่งซี้บ่เอาแบบนั้นบ่ฮึ เนาะ ถ้าเว้ากันมันบ่เห็นหน้านี่มันบ่คล่องเนาะพี่น้องเนาะมาดามแจ๋วว่าเอาแบบนี้ล่ะเนาะ ค่ะ ก็นั่นล่ะมันก็เลยเกิดการระหองระแหงกันขึ้นเนาะระหองระแหงกันขึ้น ทะเลาะกันเกือบซุมื้อซุมื้อพี่น้องเอ้ย อัน เสื้อผ้าหน้าแพรแต่งตงแต่งโตก็บ่ได้แต่งล่ะพี่น้องเอ้ย หนาวๆข้อยก็อยากซื้อเสื้อกันหนาวเนาะ ไปหาเอาแต่ของเก่าเขามาให้มาดามแจ๋วใส่ อันเงินที่มาดามแจ๋วทำงานมาเพิ่นก็เอาของมาดามแจ๋วไปเนาะ ก็เกิดการเถียงกันนั่นแหละค่ะพี่น้องจ๋า เถียงกันทุกมื้อทุกมื้อ มันกับความรักมันก็บ่โอเคแล้วเนาะทั้งจากคนที่มันบ่มีพื้นฐานของความรักอยู่แล้วเนาะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้มาดามแจ๋วใจออกใจออกไปซุมื้อก็พยายามหาหมู่เนาะพี่น้อง หาหมู่หาเพื่อนหาฝูงที่เป็นคนไทย ไปพ้อคนไทยอยู่หม้องไหนก็ไปทักเขาเจ้าเพื่อที่แบบว่าหาทางไปว่าซั่นเถาะพี่น้องหาหมู่ว่าซั่นเถาะมันก็เหงาเนาะเฮาเว้าก็บ่ทันได้เว้าก็บ่ทันเก่ง ไปทำงานแรกๆก็เว้าบ่ทันเป็นเว้าแต่ yes no okay สามคำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยข้อยใช้ฮอดไมโครเวฟก็บ่เป็นข้อยอ่านบ่เป็น <laughs> จนเด็กน้อยที่เลี้ยงมันเนาะเด็กน้อยที่มาดามแจ๋วไปเลี้ยงก็มี คนหนึ่งอายุ7ขวบ เนาะ คนหนึ่งอายุ6ขวบ และอีกคนหนึ่งเฮาตา โนบ่แม่นจำผิดคนใหญ่น่ะอายุ6ขวบ คนน้อยนั่นคนกลางน่ะอายุ4ขวบ แล้วตัวน้อยๆเกิดใหม่นั่นคนที่สามนั่น เฮาตาแบเบาะอยู่พี่น้องประมาณจักปีกว่าปีกว่านี่ล่ะ มาดามแจ๋วก็เลี้ยงลูกอยู่ให้เพิ่นอยู่หั่น2ปีพู้นเด้พี่น้อง บัดตานี้มาดามแจ๋วก็ พอทำงานอยู่หั่นแล้วก็ทำความสะอาดทำหยังไปก็เก็บเงินได้แหน่เนาะรับจ้างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็แอบส่งมาให้พ่อให้แม่ก็มี ก็รู้จักพี่สาวคนหนึ่งเนาะเพิ่นเป็นคนไทยนี่ล่ะเพิ่นก็แนะนำว่าให้ไปส่งหม้องหั้นหม้องนี้เนาะก็แอบส่งเอา ได้เงินมาก็แอบเอาเด้อพี่น้องเฮ็ดแบบนั้นเนาะซั้นเขาก็สิเอาเบิด เขาก็สิยึดเอาเบิดว่าซั่นเถาะ เขาก็บ่ได้ตีได้ฆ่าดอกแต่ว่ามันก็มีปัญหากันเรื่องเงินเรื่องทองนี่ล่ะ พี่น้องมันก็เลยบ่ค่อยโสภาสถาพรเนาะ ใจก็เริ่มออกเริ่มออกพี่น้องเนาะทะเลาะกัน บ่อยๆเข้าว่าตานี้ บ่อยๆเข้ามันก็บ่ไหวเพราะว่ามาดามแจ๋วก็สิขอเอาเงินมาดามแจ๋วที่ทำงานเนาะ เพิ่นก็บ่ทันได้เฮ็ดงานเนาะเพิ่นก็ตกงานอยู่แต่ว่า เขาเจ้าก็มีเงินเดือนเนาะทางสวิสนี่2ปีเนาะกรมแรงงานเขาเจ้าสิจ่ายเขาเอิ้นว่า chômage เนาะพี่น้องเนาะ เลาก็บ่ได้เฮ็ดงานแต่เลาก็มีเงินอยู่ แต่ว่าเลาหั้งบ่ ให้มาดามแจ๋วบ่ว่าแต่อย่าว่าเอาของข้อยเถาะหั้นนะนี่ล่ะปัญหามันก็คือที่เขามาเอาเงินเราจั่งซี้นะเราก็สูน ก็เลยได้ทะเลาะกันเนาะไปอยู่เมืองไทยนั่นนะ เป๋เราว่าซั้นเนาะบัดตานี้เราก็เข้าใจอยู่ว่าการที่มาอยู่ก็มาเริ่มเรียนรู้ว่าเราอยู่กับฝรั่งนี่ต้องจ่าย เงินเนาะพี่น้องเนาะจ่ายแชร์กัน ช่วยกันซั้นเถาะ โอ๊ยย่างโดนก็เมื่อย โอ้ย เฮาก็ฮู้อยู่ว่ามาเฮาต้องแชร์เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้ามาเอาของเฮาเบิดแบบนี้มันก็บ่ไหวเนาะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมาดามแจ๋วคิดแล้วมันบ่ฮอดนั่นและอีกอย่างหนึ่งเฮาอยู่บ้านพ่อแม่เฮาก็เสียแต่ค่าน้ำค่าไฟซอยเพิ่นก็ได้แม่นบ่ล่ะอันนี้มาเอาของมาดามแจ๋วไปเบิดก็เถียงกันด่ากัน เนาะจากสิบ่ฮักอยู่แล้วมันก็แฮ่งหมดลงไปซุมื้อเนาะความฮักความหยังมันก็บ่มีบัดตานี้ก็หาทางตัวมาดามแจ๋ว สิอยู่เฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะ <laughs> หาทางไปพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เลยไปหาสมัครงานเนาะรู้จักพี่คนไทยคนหนึ่งสมัครงานอยู่ร้านอาหารพี่น้องเอ้ย สมัครงานอยู่ร้านอาหารนี่เงินเดือนมันก็ดีกว่ากันเนาะเพราะสมัยก่อนนี่เริ่มต้น3,200เนาะอยู่นี่มันได้1,600บัดตานี้มันก็ได้ครึ่งต่อครึ่งแต่ว่ามันต้องเสียภาษีแต่ว่าอยู่หม้องที่มาดามแจ๋วเฮ็ดเลี้ยงลูกให้เขาเจ้านี่มาดามแจ๋วได้1,600แต่ว่าบ่เสียภาษีมันเป็น ทำงานมืดเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะเขาเอิ้นว่าทำงานมืดว่าซั่น บัดตานี้ ตกใจว่ามีรถมา ค่าแต่เว้า อันบัดตานี้มาดามแจ๋วก็เลยไปได้ไปทำงานอยู่ร้านอาหาร ไปทำงานอยู่ร้านอาหารพี่น้องเอ้ย ร้านที่มาดามแจ๋วทำงานเนาะมันก็อยู่ใกล้ l'OMC เนาะ l'OMC ก็คือสถานองค์การค้าโลกเนาะใกล้ๆอีหยังก็เขาเอิ้นPlace des Nations อะ อีหยังก็องค์การสหประชาชาติเนาะค่ะเนาะมันก็มีอยู่หม้องหั้น มาดามแจ๋วก็ทำงานอยู่หม้องหั้นแล้วก็มีโรงงานนำพร้อมพี่น้อง อยู่แถวใกล้ๆเนาะเขาเจ้าก็ขายกาแฟนำแต่เช้าๆเนาะเพิ่นให้มาดามแจ๋วเข้างาน9โมงเช้าเลิก6โมงแลงทุ่มหนึ่งนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะจำบ่ค่อยได้ปานใดเนาะ ก็ มาดามแจ๋วก็ไปทำงานไปแต่เช้าไปซุมื้อซุมื้อไปแต่เช้าๆเนาะ อันเพิ่นให้เข้า9โมงก็เข้า7โมงเช้าพี่น้องไปขายกาแฟซอยเพิ่น ไปค้าขายกาแฟซอยเพิ่นตอนนั้นเสิร์ฟกาแฟซอยเพิ่นเว้าก็พอได้ดอกพี่น้อง ฝรั่ง ฝรั่งอิหยังก็เขาเอิ้นว่าฝรั่งขี้นกเนาะเฮาสิใช้คำว่านี้แล้วกันเพราะว่ามันก็สิมีหลายเชื้อชาติหลาย อันคนบ่สุภาพหั้นนะพี่น้องมันก็มีเนาะ เขาเจ้าก็มัก เห็นผู้หญิงไทยจั่งซี้เนาะ อันด้วยความเฮาเว้าบ่ได้จั่งซี้ก็มาถามเฮาอั่นเธอใส่กางเกงในสีใดมื้อนั้นมื้อนี้ก็มีเด้อพี่น้องนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าฝรั่งขี้นกสำหรับมาดามแจ๋วก็เอิ้นว่าฝรั่งที่บ่ให้เกียรติคนนะแต่ว่าก็ส่วนน้อยพี่น้องบ่หลายดอกก็ส่วนน้อยแต่ว่าก็มีเบิดทุกชาติทุกภาษานั่นล่ะ อัน เจอสารพัดเจอพวกที่มักลวนลามเนาะ ข้อยก็งามเด้ข้อยก็เทศฝรั่งเด้พี่น้องเนาะตัวน้อยๆหน้าเหลี่ยมๆกะหลายๆฝรั่งมักคัก มันมักของแปลกฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะมันก็เลยกลายเป็นว่า มีผู้บ่าวมาจีบหลายช่วงนั้น พอมีผู้บ่าวมาจีบใจก็เริ่มออกจากแฟนอยู่แล้วเนาะ ก็เลยเฮ็ดแนวใดน้อนะตัดสินใจอุ้ยเชอ เจ้าพาหมามาย่างเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศเบิ่งพี่น้อง ดอกคอนซากำลังสิออก เหลืองๆเด้บัดตานี้ ดอกที่มาดามแจ๋วมาเก็บมาละพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าปลูกเนาะ เขาเอิ้นว่าดอกกอนซา แล้วก็เอาปลูกแล้วเอาเฮ็ดอิหยังเนาะ เอาไปเฮ็ดน้ำ เอาดอกมันไปเฮ็ดน้ำมันเนาะ เอาเม็ดมันไปเฮ็ดน้ำมันนะคะ ป่านี่ล่ะ แถวนี้ล่ะ หม่องหาอยู่หากินมาดามแจ๋วเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศจักหน่อยมันก็สิออกเหลือง ก็สิสวยเลย สิพามาเบิ่งอยู่ดอกเนาะ ก็นั่งเว้านั่งจาไป เว้าถึงหม่องใดแล้วบัดตานี้ เว้าอันหนึ่งก็เลยไปอันหนึ่ง ข้อยก็ได้ มันสิได้ใจความบ่บัดตานี้ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็พอมาทำงานอยู่ร้านอาหาร ผู้บ่าวก็มาจีบหลายเนาะ ใจก็เริ่มออก มาดามแจ๋วก็เริ่มหาทางเนาะพี่น้องเนาะ หาทางว่าสิเอาแนวใด เพราะว่าหาอยู่กับเพิ่นก็คือสิบ่ไหว ก็สิหาทำงานให้เงินเพิ่นอยู่ประจำเนาะ มาดามแจ๋วก็เลยคิดว่า เอาสิดีกว่า หาผู้บ่าวใหม่ หาผู้บ่าวใหม่แต่งงาน ว่าซั่น เจ้าของบ่ได้ฮู้จักกฎหมายพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้จักกฎหมายเนาะ บ่ฮู้ว่าการที่เจ้าของเลิกกับเขานี่ เจ้าของต้องอิหยังก็ต้องกลับไปอยู่เมืองไทย เพราะว่ามันบ่มีใบอยู่ เขาเอิ้นว่ามีพาส เขาสิมีพาสเบ พาสซีเนาะ แล้วก็มีพาสปอร์ตสวิสเนาะ เขาอยู่ 5 ปีขึ้นไป เฮาก็สิได้พาสปอร์ต เอ้ย สิได้ permis C เนาะ permis C เขาเอิ้นเนาะ มาตานี้มาดามแจ๋วน่ะ เราบ่คิดถึงตรงนี้ บ่ได้ฮู้กฎหมาย บ่ได้ฮู้อิหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็แล้วไปขอเลิกเพิ่นซื่อๆนี่ล่ะพี่น้อง เลิกว่าซั่นว่า อยู่ไปบ่ไหวดอก ทำงานหาเงินให้แต่มันผู้เดียว บ่ไหว บ่ไหว เพิ่นว่า ข้อยก็สิมาใช้แรงงานให้เขาเฮ็ดหยังคักแท้ ก็เลยว่าเนาะ ไปขอเลิกเพิ่นพี่น้องจ๋า ว่าซั่น เพิ่นก็บ่อยากเลิกแล้วเนาะ เพราะว่ามาดามแจ๋วก็เป็นอิหยังก็เขาเอิ้น เป็นโตหาเงินให้เพิ่นเนาะ เพิ่นก็บ่อยากเลิกละ แต่ว่ามาดามแจ๋วก็เลิก เพิ่นก็ว่าฟ้องเลิก ฟ้องหย่ากัน แต่ว่าทางสวิสมันง่ายตรงที่แบบว่าเฮาไปขอ เฮาไปฟ้องได้ว่าซั่นเถาะพี่น้อง ไปฟ้องได้ ก็เอาจ้างทนายเนาะ หาเงินเก็บเงินไว้ก็จ้างทนาย ก็ต้องแยกกันอยู่ประมาณ 6 เดือน แต่ว่าแยกกันนี่มาดามแจ๋วก็ต้องนอนอยู่บ้านเพิ่นอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าก็เสียเงินให้เพิ่นนั่นล่ะ ถือว่าเป็นค่าเช่าเพิ่นเนาะ มาดามแจ๋วก็ยังอยู่บ้านเพิ่นอยู่ แต่ว่าก็ไปทำงานไปกลับไปกลับเนาะค่ะ ก็สิเฮ็ดอยู่จั่งซี้ประมาณเกือบ 2 ปีพี่น้อง 2 ปี ก็ได้ พอได้ 2 ปีแล้วก็ยื่นเรื่องเนาะ ยื่นเรื่องขอหย่าขอเลิกว่าซั่นเถาะ ก็ทำเรื่องขอหย่ากันก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่พี่น้อง ใช้เวลาโดนเนาะ กว่าสิได้เลิกกัน ก็มีปัญหากัน ตีกันอยู่ตั้งหลายเทื่อพี่น้อง แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่แบบว่ามาดามแจ๋วก็สิอยากออกมาจากบ้านเพิ่นเนาะ ไปพ้อผู้บ่าวก็สิไปอยู่นำผู้บ่าวว่าซั่นสิเปลี่ยนใหม่ตอนนี้ข้อยเลิกกับเจ้าแล้วข้อยมีสิทธิ์เฮ็ดอิหยังก็ได้ ก็สิไปนำผู้บ่าวเนาะเพิ่นก็ยังนำหึงอยู่พี่น้อง นำหึงนำหวงอยู่ตีกันบัดตานี้พี่น้อง เก็บเสื้อผ้าตึงกระเป๋ามันก็บ่ให้เอากระเป๋าไปมาดามแจ๋วก็เลยเอาใส่ ถุงดำถุงขยะนั่นล่ะพี่น้อง เอาถุงขยะนั่น เอาเสื้อผ้าเก็บยัดใส่ได้สองถุงพี่น้อง ต่อมาข้อยเลยรู้ตนเจ้าของอยู่ ถุงใหญ่ๆถุงดำถุงละ110โลอหย่างเขาเอิ้นว่า110ลิตรนั่นเนาะ นั่นล่ะค่ะ ก็ถือลากขึ้นรถมาคนก็แนมแนมอีนี่มันสิเอากระถุงกระดำไปอีหยังเนาะเขาก็สิว่าอยู่เนาะค่ะ ขึ้นมาบัดตานี้บ่รู้จักหม้องไปเด้นั่นผู้บ่าวที่มาจีบนั่นก็ถิ่มเบอร์โทรไว้ให้พอเราสิไปอีหลี ประเทศแนวใดพี่น้อง โทรก็บ่รับ ผู้บ่าวกับผู้บ่าวมีเมียตั๋วข้อยอีกแล้ว <laughs> โอ๊ย ข้อยก็ถือถุงดำไปนอนอยู่สถานีรถไฟเนาะเขาเอิ้นว่าลากาพี่น้อง ตำรวจเขาเจ้าก็มาถามว่าถุงอิหยัง <laughs> เว้าก็บ่ทันเก่งพี่น้องจ๋าตะลึตนข้อยชีวิต เนาะค่ะเนาะตำรวจก็ไปหาหม้องนอนให้บัดตานี้แต่เขาเจ้าก็ดีอยู่ดอก เขาเจ้าก็ถามว่าเป็นอิหยังว่าซั่นว่าก็บอกว่าข้อยทะเลาะกับแฟนข้อยก็เลยออกมาเพราะมันบ่ได้เลิกกันดีเนาะพี่น้องเนาะบ่ทันได้หย่าขาดนั่นนะ เฮาก็บ่มีสิทธิ์ที่ออกมาอยู่แบบนี้นะแต่ว่าจริงๆแล้วมาดามแจ๋วนั่นสิไป อยู่กับผู้บ่าวว่าซั่นเถาะ พอเอาเสื้อผ้าเอากระเป๋าก็ออกมาก็บ่ได้ก็ต้องเอา ใส่ถุงดำมาพี่น้อง หั่นล่ะ โอ้ยอยากอายก็อยากอายเว้าพื้นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็บ่อยากอายหัวมันดอกมัน อันนั้นแล้วเดี๋ยวนี้แต่ก่อนบ่กล้าเว้าไผฟังพี่น้องก็มีแต่เว้าว่าอยู่เคยว่าหอบถุงดำไปหม้องหั้นหม้องนี้ <laughs> ถุงขยะเฮานี่ล่ะพี่น้องเอิ้นถุงดำเนาะพี่น้อง หั่นล่ะ ก็เป็นชีวิตช่วงหนึ่งที่แบบว่ามันแย่เนาะค่ะเนาะแต่ว่า เฮากลับหลังบ่ได้พี่น้องมาดามแจ๋วก็ต้องหา คนต่อไปเนาะ หาคนต่อไปหมายถึงว่าช่วงที่ว่าเลิกกัน6เดือนนี่มาดามแจ๋วก็ทำงานเนาะมีผู้บ่าวใดมาจีบมาดามแจ๋วก็กระโดดใส่โลดพี่น้อง กระโดดใส่นี่เขานัดฝรั่งเนาะเขานัดไปกินข้าวหม้องหั้นหม้องนี้มาดามแจ๋วก็ไปโลดเพราะว่า อยากหนีจากหม้องนี้นะมันก็สิบ่มีอิหยังแย่กว่าตรงนี้เนาะมาดามแจ๋วคิดว่ามันบ่มีหยังแย่กว่านี้แล้วล่ะ ก็บ่ได้ศึกษาหลายเนาะก็มีหลายคนที่เข้ามา แล้วบางคนก็โดนหลอกเนาะ ต่อไปสิเว้าให้ฟังมีผู้ชายอีกคนหนึ่ง เขามาจีบเนาะเขามาจีบเพิ่นก็เป็นคนที่เขามาทำงานอยู่ประเทศสวิตนี่แหละค่ะแต่ว่าพ่อแม่เขาเจ้าก็อยู่สวิตแต่ว่าเป็นคนสเปนเนาะ ก็มักกัน มาดามแจ๋วก็มักอยู่ก็หน้าตาดีเติบเนาะ ก็มักเพิ่นว่านั่นก็ไปสละบึ้มกันนั่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็เปลี่ยนอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปสละบึ้มกันแล้วเนาะก็มักกันบัดตานี้เจ้าของคิดว่าเขามักกันพี่น้อง แต่ว่าเขาอาจจะบ่ได้มักดอกเขาอาจจะสละบึ้มอีซื่อๆเนาะฝรั่งเนาะก็มีพี่น้อง บัดตานี้มาดามแจ๋วรถ เฮ้ยมาย่างเที่ยวบูชู บูชู บัดตานี้ก็ ไปนัดเดทกันก็ไปสละบึ้มกัน เขาก็เว้าให้เขาฟังเนาะ ก่อนสิออกไปน่ะก็รู้จักกันก่อนแล้วล่ะเที่ยวไหลเที่ยวคือโดนเติบอยู่แต่ว่าพอเขานัดออกไปกินข้าวเนาะก็ไปนำเขา ก็ไปสละบึ้มกัน ก็คุยกันว่า ข่อยบ่มีหม้องอยู่พาข่อยไปอยู่นำแหน่ข่อยสิเลิกกันแล้วกับแฟนข่อย ข่อยกำลังทำเรื่องเลิกกันอยู่ เพิ่นก็รับปากเนาะพี่น้องเนาะ ว่าโอเคว่าซั่นว่า โอเคไปอยู่นำกันว่าซั่นว่า ก็ติดต่อกันมาหลายเดือนสละบึ้มกันเกือบ ดูนั่นล่ะพี่น้องพ้อกันดูอยู่เพราะว่าทำงานอยู่ใกล้ๆกันเนาะ คบกันได้มาประมาณสัก 3-4 เดือนพี่น้อง มื้อ 3-4 เดือน เพิ่นก็มาบอกมาดามแจ๋วว่า ข่อยสิกลับบ้านสเปนว่าซั่นว่า พ่อแม่ข่อยสิย้ายไปอยู่สเปนว่าซั่นว่า ชู เอา ก็เลยว่าเจ้าสิถิ่มข่อยไปจั่งใดก็เลยว่าสิ เฮากัน ไสว่าสิมาอยู่นำกันหั้นนะ ไสว่าสิมาอยู่นำกันเจ้าคือสิถิ่มข่อยไปแบบนี้ก็เลยว่าสิเจ้าสิเอาจั่งใดกับข่อยข่อยไปอยู่นำสเปนนำบ่พะนะพะนี้พี่น้อง <laughs> เขาหลบว่า <laughs> อย่าฟ้าวเว้าเขาว่าให้ข่อยเมือบ้านซะก่อนหั้นนะข่อยไปนำพ่อนำแม่ข่อยย้ายของซะก่อนว่าซั่นเรื่องของเราจะเอาไว้กันเราก็ติดต่อกันทางโทรศัพท์ว่าซั่นว่าพี่น้อง โอเค ก็เข้าใจเนาะก็เศร้าแหน่จักหน่อยว่าโอ้ย โดนอีกคักๆคิดว่าโดนตั๋วอีกคักๆพี่น้องจ๋า แม่นอีหลีพี่น้องไปบ่ทันได้พอ2 อาทิตย์ โทรมาบอกว่า ข่อยมีแฟนแล้วว่าซั่นว่าแฟนข่อยเป็นพยาบาลว่าซั่น โอ้ยข่อยเมื่อย <laughs> นั่งซะก่อนพี่น้อง นั่งเซาเมื่อยซะก่อนเนาะ โดนอีกแล้วพี่น้องข่อยโดนตั๋วอีกแล้ว โอ้ย หรือตนเจ้าของอยู่ชีวิตเนาะ ปากบ่ออกพี่น้องจ๋า มาดามแจ๋วปากบ่ออก เนาะ บ่คิดว่าฝรั่งก็สิตั๋วเป็นคือกัน บ่ทันตายก็ตั๋วกัน อุตส่าห์เลือกแล้วเนาะว่าเป็นคนนี้ก็บ่แม่น ก็นั่งไห้พี่น้องเอ๋ยตอนได้รับโทรศัพท์ เลิกงานพอดี ขึ้นรถเมล์นั่งไห้แบบว่า เทิงรถเมล์แบบบ่อายผู้ใดน่ะนั่งไห้ ถือกระดาษมานำอันหนึ่งเปียกเบิดกระดาษเทิงขี้มูกขี้น้ำตาเนาะ ไห้จนฮอดเรือนนั่น กัก นั่นล่ะพี่น้อง ก็มาเว้าให้พวกเจ้าฟัง มันเป็น ประสบการณ์ชีวิตเนาะ บ่ได้เบิดแค่นี้พี่น้องจ๋า หลายคนที่มาหลอกแต่ว่า มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะมันยาวเลยเนาะชีวิตมาดามแจ๋วก็ได้ บ่ได้ลงรายละเอียดหลายปานใดเพราะว่า เอาเว้ามาก็ยังสิไห้คือเก่าอยู่พี่น้องข้อยก็ได้ เอ้า บ่เป็นหยังเนาะ สร้างมันชีวิต นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าชีวิตต้องสู้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นอยู่บ่พี่น้อง ข้อยสิกลับกล้องแนวใดบัดตานี้ ข้อยอยากให้พวกเจ้าเบิ่งบรรยากาศ มันสวยมันงามอีหลีพี่น้องอันนั้นคือทางด่วนเด้อทางขึ้นไปทำงานมาดามแจ๋วเนาะค่ะเนาะ อันนี้อยากให้เบิ่ง อ่ะเบิ่งหญ้าเบิ่งหยังเนาะค่ะเนาะ สวยบ่คะสวยบ่ สวยไหมคะ สวยอีหลีพี่น้องจ๋า เบิ่งหญ้าเด้อค่ะเด้อ นี่เป็นไร่องุ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะสวยงามอีหลี ย่างกลับบัดนี้ย่างกลับพี่น้อง ย่างกลับเว้าไปนำเนาะ เอาไปจัก2 นาที2 นาทีก็พอมันสิยาวเกินไปเนาะคลิปหน้าก็จะมาฟังชีวิตมาดามแจ๋วต่อว่าสิเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะอยากให้พี่น้องเห็นอันนี้ค่ะ เขาเจ้ามาขี่ม้า สวยเนาะ C'est vous filmer bonjour. <laughs> C'est très beau. Voilà. C'est très beau, merci. งามงามงาม เพิ่นมาขี่ม้าเห็นบ่เขาเจ้ากิจกรรมของฝรั่งก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะสวยๆงามๆเลยเบิ่งบรรยากาศนำพร้อมเนาะ เบิ่งข้างหลังมาดามแจ๋วค่ะ งามอีหลีพี่น้องจ๋า สุดลูกหูลูกตาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ล่ะค่ะก็เอาไว้คลิปหน้าซะก่อนเนาะมันยาวเกินไปแล้วเนาะ มันยาวเกินไปก็จะมาฟังต่อ EP หน้าเนาะค่ะเนาะ ว่ามันสิเป็นแนวใดแต่ว่าขอถามมาดามแจ๋ว เว้าขาดตกบกพร่องเนี่ยก็ขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆเพราะว่า บางทีเว้าไปย่างไปคิดบ่พ้อพี่น้องมันหลายเรื่องหลายราวหลายแนว สิเว้าให้ฟังเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นอีหลีแล้วก็มาเว้าให้ฟังแบบแปลนๆ แบบเปิดเผยเนาะค่ะเพราะว่ามาดามแจ๋วเป็นคนเปิดเผยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศย่างไปนำเนาะค่ะนะเว้าไปนำเนาะมันก็เพลินๆไปได้กำลังกายขานำพร้อมเนาะค่ะเนาะมาดามแจ๋วก็จัดหนักจัดเต็มอีหลีทาปากอย่างแดงเลยพี่น้องสันมันสิบ่มีแฮงย่างเนาะค่ะเนาะพ้อก็บ่พ้อซ้ำผู้บ่าวว่าสิมาหาเลาะจีบผู้บ่าวแถวนี้ บ่มีจักโตพี่น้องจักไปไสเบิดผู้บ่าว เนาะค่ะเนาะมีแต่ผัวเขาหามันนี่ เฮ้อ เมื่อย หมอยามใดก็พ้อแต่ผัวเขา <laughs> วาสนา <laughs> ค่ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะบ่เป็นหยังเอาจะมาฟังกันต่อ EP หน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้มาดามแจ๋วก็ขอลาไปก่อนเนาะเอาวิวเอาบรรยากาศงามๆมาฝากกันเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็อันให้พี่น้องๆของเฮาที่เขามาฟังมาดามแจ๋วเว้าก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงนะคะเนาะมีความสุขความเจริญเนาะค่ะร่ำรวยเงินทองผู้ใดเฮ็ดคลิปก็ให้ปังๆเด้อพี่น้องเด้อรักเบิดสุโขสุคนเนาะค่ะเนาะมาดามแจ๋วก็ลาไปก่อนมื้อนี้จังพ้อกันมื้อหน้าเนาะค่ะเนาะ พ้อกันมื้อหลังเด้อพี่น้องเด้อเอาวิวสวยๆของสวิตเซอร์แลนด์มาฝากพวกเจ้า บ๊ายบายนะคะเด้อบ๊ายบาย love ๆนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ